สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องนักกอล์ฟตกปลาด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้า ชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลานะผมเป็นรอกตกปลานะผมมาแนะนำ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้นำไปใช้กันได้ในราคาที่ย่อมเยานะครับผมซึ่งผมคัดแล้วนะครับว่ารอกตัวนี้ ตอบโจทย์นะผมสำหรับคนที่เล่นอาจิงานทะเลตีชายฝั่งหรืออะไรก็ได้นะผมจะลงเรือแบบไหนได้หมดในงบ885 บาทครับผม สินค้าชิ้นที่รับชมต่อไปนี้นะครับผม เป็นสินค้าที่ มีการการันตีครับผม แน่นอนครับผมเขามีใบรับประกันแน่นอนแล้วกล่องคือมาตรฐานสุดๆนะครับ แล้วนอกจากนี้มันเป็นรอกที่ทุกคนนะครับผม ในไทยนะผมที่ผมเห็นใช้กันน้อยมากนะครับผม ซึ่งผมคิดว่า ผมอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันครับ แต่ก่อนที่จะรับชมนะครับ ผมก็ขอนำเสนอนะครับผม เป็นกิจกรรมนะครับผม 2,000 Subscriber นะครับ และกิจกรรม 3,000 Subscriber นะครับโอเค กิจกรรม 3,000 Subscriber นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ผมจะมาทำการ แจกนะครับ รอกตัวนี้นะครับผมนี่นะครับผมได้ว่า Levelis LT 1000D ครับผม กิจกรรม 3,000 Subscriber นะครับ จับฉลากแจกนะครับผมเป็นรอกไดว่าสวยๆตัวนี้เลยนะครับ สำหรับกิจกรรม 2,000 Subscriber ที่จะถึงนี้นะครับผมเป็นการแจกนะครับผมรอกนะครับผม อันนี้นะผมโอคุมาอาร์เทล่านะครับผมจำนวน2ตัวแล้วก็ ไซโคลน X 1 ตัวนะครับผมสลับรอก3ตัวคัน Cosmo UL 6 ฟุต 7 1 ท่อน3รางวัลครับผมประกบให้ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปเล่นกันแบบสบายๆนะครับผมทั้งชุดเลยครับผมให้ทั้งชุดเลยสำหรับกิจกรรม 2,000 Subscriber นะครับ ก็ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับผมลงลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปนี้นะครับผม ส่วน วันนี้เราก็จะไปเข้าเรื่องกันเลยครับ มา รอกตัวนี้ผมชื่อ Casting King นะครับผม ซึ่ง รุ่นของมันก็คือ Sharky 3 ครับผมโอเคครับหน้าตามันจะเป็นเช่นไรนะครับผมเราก็ไป unbox กันพร้อมๆกันดีกว่าครับโอเคครับผมรอกก็ได้มาอยู่ตรงหน้าของผมแล้วก็ทุกๆคนแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับรอกตัวนี้เนี่ย ผมจะบอกว่าเจ้าตัวนี้ ชื่อแบรนด์ Casting King นะครับผม ฟังดีนะครับผม Casting King นะครับผม โอเคครับแล้วสินค้าตัวนี้สั่งได้จากไหนนะครับผม ผมก็จะลงลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนะครับ ผมรับประกันได้เลยเพื่อนๆต้องชอบแน่นอนครับผม เพราะราคาแค่885บาท นะครับผม เดี๋ยวผมจะโม้สรรพคุณให้ฟังนะครับผม แล้วก็โม้เลยดีกว่านะครับ โอเค งั้นเราก็ ไป แกะออกจากกล่องดีกว่าครับอันนี้คือผมเพิ่งแกะออกมาจากซองนะผมว่าซองค่อนข้างยับเลยนะกล่องนะครับผม ส่งมาจากต่างประเทศนั่นเองนะครับนี่คือรอบๆกล่องนะครับผมนี่ โอเคนะครับผมให้ดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับนี่ครับผม มีครบทุกอย่างนะครับผม เว็บไซต์ YouTube IG Instagram Facebook นะครับผมเข้าไปชมกันได้นะครับผมนี่นะครับผม ที่ผมสั่งมาเป็นเบอร์ 1000 นะครับผม นี่ สวยมากครับผมแค่กล่องนี้ก็สวยแล้วนะกล่องนี้ไม่เหมือนรอกแบบ800ทุกคน ฟังไม่ผิดครับ800คือมันกล่องนี้คือกินขาดอะชนะทุกแบรนด์อะ ผมให้ดูเลยนะครับ นี่กล่องฟินเนสนะครับผม ก็ยังเป็นการเปิดปกติอยู่ทั้งที่รอกราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้800ดูกล่องครับผม แข็งครับผมนี่ แค่กล่องก็กินขาดแล้วนะครับ โอเคครับงั้นเราก็ไปรับชมนะผมเป็นทางด้านของ ภายในกันดีกว่านะครับมา โอเค เดี๋ยวขอแนะนำให้รู้จักกับรอกตัวนี้นะครับ Casting King นะครับ Sharky T นะครับผม โอเคครับ รอกตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะบอกสเปคก่อนเบื้องต้นนะครับผม หยิบออกมาเลย นี่คือในกล่องนะครับมีโฟม มีบัตรรับประกัน นะครับผมทุกอย่าง เวลาในการซื้อก็มีด้วยนะครับผมโอ้โหสุดๆนะครับผมนี่ แกะออกมาดูเลยนะครับผมนี่ นะครับผมนี่เลย แขนนะครับผมนี่เป็นแขนเกลียวด้วยทุกคน800นี่ใบนะครับผม นี่ครับผมใส่สาย20ปอนด์นะครับผมวันที่ก็มีด้วยนะครับผมให้ลงวันที่ไว้ คือลงไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าลงไว้วันไหนนะครับโอ้โหทุกคนสติกเกอร์ครับผมสติกเกอร์ Casting King ดูครับผมดูทุกคนดู รอกแพงๆดูไว้ดูนะครับผม <laughs> นี่นะครับ คือ ชิ้นส่วนของรอกตัวนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับผมดูง่ายมากสีชัดเจนทุกจุดนะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูกันชัดๆเลยนะครับนี่ นะครับ นี่คือชัดเจนมาก สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าอะไร อะไรแบบชัดเจนประกอบได้ชัดมากนะครับทุกคน ทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับผม เราจะมาทำเองก็ได้นะครับผมนี่ ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า นี่คือภาพนะครับผม ของชิ้นส่วนของเขานะครับโอเค ไปดูต่อไป นี่เหมือนจะเป็นการันตีนะครับผมเป็นวารันตีนะครับนี่โอ้โหทุกคน พระเจ้าช่วย ที่รอก800แล้ว นี่รอก800ทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะกางให้ดูแป๊บนะครับ นี่ครับผมทุกคน โอ้โหทุกคน ผมอยากให้ทุกคนดูแป๊บนะครับมาดูนี้กันดีกว่าให้รู้ชัดเลยมันใหญ่มากทุกคน โอเคครับทุกคนเราก็มาดูกันดีกว่าแบบเต็มๆเลยนะครับ มันใหญ่มากนี่ครับผมทุกคนดู นะครับรอกแพงๆดูไว้นะครับทุกคน ดูเลยนะครับผม บอกทุกอย่างนะผมตั้งแต่ผมจะอ่านให้ฟังเลยนะผมเมื่อมีอะไรในการที่เขาแนะนำมาบ้างนะผมที่เราเห็นกันตาลายๆตรงนี้เลยนะครับนี่ มีตั้งแต่ การันตี support นะครับผม ว่าอะไรบ้างในกรณีที่เขาจะการันตีนะครับผมทำให้เราไม่ต้องไปค้นหาให้ยุ่งยากนะครับว่าเขาจะการันตีแบบไหนบ้างนะครับผม อันต่อไปนะผม ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ดูแลรอกของเขาเขาก็บอกไว้นะครับ บอกกระทั่งวิธีถอด spool ทุกคน แล้วบอกแบบคือมือใหม่ใช้นี่คือ จบเลยครับงานทะเลผมบอกเลยจบเลยนะครับตัวนี้ วิธีเหวี่ยงวิธีตีเบ็ด วิธีตีก็มีครับผมนี่ <laughs> ทุกคนดูวิธีตีนะครับ โอ้โห บอกกระทั่งวิธีเล็งบอกทุกอย่าง นะครับ <laughs> บอกแบบบอกหมดทุกคน เห็นแล้วเฮ้ยอดยิ้มไม่ได้ทุกคน บอกวิธีการจับรอกองศาการเหวี่ยง หน้ารอกต้องเปิดหรือเปล่านะครับผม โอ้โห บอกกระทั่งวิธีขึ้นสายทุกคนดู ที่รอก800เนี่ย นี่ทุกคนวิธีขึ้นสาย นะครับ วิธีขึ้นสายถูกต้องของเขา แล้วก็อะไรเนี่ย วิธีเซตเบรกโอ้ โอ้วิธีเซตเบรกนะครับอุ้ยอันนี้เดี๋ยวผมน่าจะเอามาทำเป็นคลิปนะผมวิธีเซตเบรก อันนี้ไอเดียดีไอเดียดีเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนจะได้มีคลิปลงอันอื่นต่อนะครับ บอกวิธีเปลี่ยนแขนนะครับ โอ้โหจบทุกคน วิธีทำความสะอาดล้างรอกด้วยตัวเองนะผมว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับดูเลยทุกคนดูชัดๆทุกคน บอกแบบ เหมือนคู่มือการเลี้ยงลูกเลยทุกคน เหมือนแบบเขาแบบบอกแบบ คุณต้องทำแบบนี้นะ คุณทำแบบนี้นะครับ คือผมบอกเลยว่าสุดจัดนะครับผม ยี่ห้อนี้นะผมสุดจัด บอกทุกเรื่องนะครับผมที่เรา อยากรู้นะครับผมโอเค งั้นเราก็จะไม่รอช้านะผมเราก็จะมาดูรายละเอียดกันใกล้ๆต่อนะครับผมหลังจากที่ผมแนะนำคู่มือการใช้งานทุกอย่างแบบละเอียดสุดๆไปแล้วนะครับโอเคมาดูใกล้ๆกันต่อครับไป โอเคครับเราก็จะมาเริ่มจากการใส่แขนก่อนนะครับผมนี่ เห็นได้ชัดๆคือตรงนี้มีลูกปืนนะครับผม1จุด นะครับ รอกตัวนี้เนี่ย บอกเลยว่าวัสดุที่ใช้ไม่ธรรมดาครับผม ไม่ธรรมดานะ น้ำหนักของรอกตัวนี้นะครับผม มีบอกไหมเอ่ย มีบอกไหม ลื่น ลื่นมากทุกคนดูให้ดี โอเคครับมา ดูกันก่อนนะผมอันนี้ไซส์ 1,000 นะครับผม ไซส์ 1,000 นะครับ10 ลูกปืนทุกคน10 ลูกปืนนะครับ น้ำหนักรอกตัวนี้นะผม เป็น Sharky 3 นะผม210 กรัมนะผมสำหรับ รอกตัวนี้นะผม210 กรัมไม่หนักนะไม่หนัก เบรกสูงสุด15 กิโลนะครับผม รอบ 5.2 ต่อ 1 นะครับ สายที่ใส่ได้ สาย อันนี้เขาให้เป็นมิลลิเมตรนะครับผม เป็นมิลลิเมตรหน้าตัดต่อเมตรนะครับผมโอเค มิลลิเมตร 0.205 มิลลิเมตรนะครับผม ต่อ180 เมตรสายที่ใส่ได้นะครับ โอ้โหใส่ใจรายละเอียดมากนะครับผมทุกคน คือเอาง่ายๆนะครับ ใส่ได้ PE 1นะครับผมใส่ได้ ประมาณสัก200 เมตรนะครับผม ได้ PE 1สายหน้าตัดสัก 0.12 0.1 0.13 อะไรประมาณนี้ครับผมใส่ได้สำหรับสายเส้นเล็กหน่อยนะได้อยู่นะครับผม เบรกนะครับผมคือเขาเคลมไว้นะครับผมรายละเอียดชัดๆนะผมจะเล่าให้ฟังนะผมเบรกอันนี้นะครับผมคือเบรกข้างในนี้นะครับ เขาเรียกว่าเบรก นะครับผมมันเป็นเหมือนเป็นแผ่นคาร์บอนนะผม3ชั้นนะผมคาร์บอน3ชั้นนะ คือข้างในนี้ครับผมแบบ นี่นะผมในนี้ โอเค นี่ผมดูข้างใน ชัดๆนะครับผม นี่เลยนะครับ ผมบอกเลย ลูกครึ่ง G-MAX จริงๆทุกคน คือจะบอกว่ายังไงดีทุกคน คือเขาใส่ใจอ่ะเขาใส่ใจรายละเอียดมากนะทุกคนลงมาทุกคนมา โอเคครับ โอเคครับผม มา พูดถึงเรื่องอื่นก่อนนะครับผมเบรก15กิโลนะครับผม ลองปิดสุดระบิดดิ ได้อยู่นะทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่แหละ15กิโลได้อยู่ ทุกคน15กิโลได้อยู่โอเค เชื่อให้เชื่อ นะครับ อันนี้นะผมจะไล่ไปทีละจุดเลยนะครับ มา เริ่มกันด้วย ที่ ไอคอนดีโอเค ตัวเฟืองนะผม เฟืองข้างในนี้นะผม จะเป็น stainless steel นะผม เสาแกนชักนะผมจะเป็น stainless steel โอเค แล้วก็จะมีหนาเพิ่มพิเศษอีก 10% นะผมคือจะแข็งแรงเพิ่มขึ้น ส่วน เกียร์ขับเคลื่อนนะผมก็คือเกียร์ อันใหญ่นะผมวงใหญ่ที่ติดกับตรงนี้นะผมนะตรงนี้นะ ดูให้ดีนะครับผม จะเป็น zinc alloy ครับผมในการขับเคลื่อนซึ่งจะแข็งแรงพิเศษนะครับผม ครับ แล้วก็ ส่วน ตัว เขาเรียกอะไร ตัวทองเหลืองครับผมที่เป็นแกนยาวๆตรงนี้นะครับ เป็น brass นะผม brass gear นะครับผม เกียร์นี่เป็นคาร์บอน3ชั้นนะผม จะหนึบนะผมเบรกมันจะหนึบนะครับทำให้เบรกหนึบขึ้น แล้วส่วนอันนี้เนี่ยแขนเกลียวเนี่ยคือแบบผมบอกเลยว่า มันโอ้โหทุกคน มันแข็งแรงแล้วมันน่าใช้มากทุกคนเป็นรอกหนึ่งตัวเลยที่บอกเลยว่าควรมีสุดๆนะครับผม ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะมันคุ้มที่สุดแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับผมที่ผมเห็นมานะ อันนี้นะผม เป็นระบบกันน้ำนะทุกคน ตัวนี้เป็นระบบกันน้ำนะครับ ฟังไม่ผิดครับ คือมันเป็นระบบของ KISS นะครับผมคือ Casting King Intrusion Shield System Innovative Water Resistant นะครับผมก็คือระบบกันน้ำของระบบ Casting King นะครับผม ซึ่งเป็นอีกระบบหนึ่งจะต่างจากทาง Daiwa Shimano นะครับผม โอเคครับ อันนี้นะผมยังเป็น spool อลูมิเนียมนะผม ขึ้นรูปด้วยการ CNC นะครับผม แล้ว ตัว body นะผม เป็น Reinforce นะผม Reinforce Graphic Body นะครับผม แล้วก็เป็น Reinforce Graphic Rotor เหมือนกันนะผม ซึ่งจะแข็งมากนะผมทุกคน นี่แข็งพิเศษนะครับ นี่คือข้อเด่นๆของแบรนด์นี้นะผม สุดยอด เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปสไลด์ให้นะครับผมว่าที่เด่นๆของเขาอ่ะก็จะมีลูกปืนนะครับผมที่ให้มาเยอะเป็นพิเศษนะครับผม10จุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะผมตรงข้างๆเนี่ยครับ นี่ข้างๆนี้ผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับผม นะครับ จะมีลูกปืน10จุดนะครับผมแล้วลูกปืนเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับผม โอ้โหแล้วแบบ มันผมให้ดูหน้าตาเลยดีกว่ามันเป็นลูกปืนแบบปิดนะครับผม เป็น Max Sealer นะครับผมป้องกันตลับลูกปืนสแตนเลสอีกทีหนึ่งนะครับผมMax Sealer โอเค Max Sealer <laughs> จะออกเสียงคล้าย Max Seal แล้วเนี่ย เฟืองโลหะผสมสังกะสีนะครับผมอันนี้ของทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับข้างในนี้เป็นเฟืองโลหะ ผสมสังกะสี สุดจัด นะครับผม โอ้โห บอกเลยทุกคน คือ มัน ครบเครื่องทุกคนผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะจริงๆนะครับ คือรอกตัวนี้เนี่ยมันครบเครื่องมากนะผมทุกคนเดี๋ยวต้องลองเอาไป test ดูนะผมว่า จะเป็นเช่นไรนะครับผมเดี๋ยวผมแกะ spool ให้ทุกคนดูกันก่อนนะครับ ลืมแกะ spool ให้ดูแต่เบรก คือแบบครบจนหมดคำจะพูดนะนี่ดูข้างบนนะดูข้างในนะผมนี่ เป็นระบบนี่นะผมกันน้ำของเขานะผมที่เขาทำขึ้นมานะครับผมนี่ ผมบอกเลยว่าคล้ายๆ G-MAX นะผม รูปทรงคล้ายๆ G-MAX ความลื่นก็คล้ายๆ G-MAX ทุกคนกล่องก็คล้ายๆ G-MAX จริงๆทุกคน แบบ คือถ้าอยากรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะผมแนะนำให้ถ้าท่านซื้อไปแล้วนะครับให้ดูในใบ ชิ้นส่วนนะครับผม ว่า อะไรต่ออะไรตรงไหนบ้างนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ ครบนะที่เขาบอกมานะครับผม โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวรอก ที่บอกว่าสุดจัดที่สุดในตอนนี้นะผมในด้วยราคาและด้วยสเปคทุกอย่าง สุดที่สุด885บาทเท่านั้นนะครับผม โอ้แค่คิด ยังมึนเลยว่าเขาทำมาได้ยังไงนะผม ใน spool ในลูกปืน2เม็ดทุกคนผมจะบอกจุด spool จุดลูกปืนคร่าวๆก่อนนะครับ คือตรงนี้นะครับจะมี ข้างในนี้ตรงข้างในนี้นะครับตรงข้างในตัวเนี่ย จะมีทั้งหมดนะครับผมแบบนะครับมีอยู่3ลูก ตรงนี้นะผมตรงกลางนี่ตรงแกนนี่แถวๆนี้นะครับ อีก3ลูกนะผมเป็น6นะผม ตรงนี้ มี1ลูกแล้วตรงนี้มี2ลูก เป็น9ใช่ไหม6ใช่ไหม6ไหม น่าจะ6 2 3 4 5 6 7 8 9ครับผม ตรงนี้นะผมเรียงมาเนี่ยจะมีทั้งหมดเรียงมาเนี่ยครับมีทั้งหมด9เม็ดอีก2เม็ดอยู่ที่หนอบนะครับผม ก็จะครบ11นะครับผมก็คือ10บวก1นะครับผมมีลูกปืนการตีกลับ1นะครับผม ที่เขาให้มานะครับผมที่ยังมีอยู่นะครับผม บอกเลยว่าสุดๆ นี่ แน่นๆเนียนๆนะครับผม เหมือนเป๊ะนะครับผมเหมือนเปี๊ยบ ลูกครึ่ง G-MAX นะครับผมลูกครึ่ง G-MAX โอเคครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วใครชอบก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจจะซื้อผมก็ลงลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ผม ในการช่วยเขานะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับ ก็ซื้อมานะผมด้วยความอยากรู้แล้วก็อยากใช้นะผมว่า ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้นี่มันจะดีจริงหรือเปล่านะผม แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือในไทยอ่ะมันมีน้อยแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพวกการันตีอะไรพวกนี้ จะไปหาได้ที่ไหนนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือติดต่อได้ทางเขาโดยตรงเลยทาง Facebook ก็น่าจะได้นะครับลองกันดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูนะผมถ้า รู้อะไรเพิ่มเติมผมก็จะมาลงไว้นะครับผม โอเคครับก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ